สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกับผมแอดมินทีเช่นเคยในช่วงอยากเล่าเขย่าขวัญนะครับ ช่วงเย็นๆครับช่วงโพล้เพล้ที่เรียกกันว่าผีตากผ้าอ้อมนั้นโบราณกล่าวกันครับว่าไม่ควรจะนอนเวลานั้นครับเพราะว่าหากหลับไปแล้วอาจจะไม่ตื่นอีกเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะคือกุศโลบายของคนเฒ่าคนแก่โบราณครับที่ไม่อยากให้เด็กๆหรือวัยรุ่นนะครับ นอนตอนกลางวันหรือนอนตอนช่วงเย็นครับเพราะว่าตอนกลางคืนก็อาจจะนอนไม่หลับนั่นเองนะฮะ ทั้งนี้นอกจากความเชื่อในเรื่องของการนอนช่วงตอนเย็นแล้ว การเล่นซ่อนแอบ บางคนก็ถือเหมือนกันครับ ว่าการเล่นซ่อนแอบในช่วงโพล้เพล้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ ก็คงคล้ายๆกับการเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนที่เราเคยได้ยินกันมานั่นแหละครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่ลองเล่นซ่อนแอบในช่วงโพล้เพล้ครับ แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่า จำไปจนตาย มันเป็นยังไงล่ะครับลองไปรับฟังพร้อมกันกับเรื่องที่มีชื่อว่า สยองขวัญซ่อนแอบยามเย็น ขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์คลังสยอง .com นะครับที่มีเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ให้เราได้มาฟังกันนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่คุณเคนเล่าให้ฟังสมัยตอนเป็นเด็กครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ15ปีที่แล้วสมัยที่คุณเคนนั้นยังอยู่ในวัยเรียน คุณเคนนั้นมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าณทีครับ ณทีเนี่ยเป็นเด็กที่ย้ายมาจากโรงเรียนอื่น ก็เลยไม่ค่อยจะมีเพื่อนมากสักเท่าไหร่ ก็มีแต่คุณเคนนี่แหละครับที่ค่อนข้างจะสนิทกับณทีมากกว่าเพื่อนคนอื่น ชีวิตในช่วงเวลานั้นต้องบอกว่าสนุกมากครับ เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณเคนกับเพื่อนอีก 3-4 คนรวมทั้งณทีก็มักจะชวนกันไปเล่นตามทุ่งนายิงนกตกปลาตามประสาวัยเด็ก พอตกตอนเย็นครับก็แยกย้ายกันกลับบ้าน บรรยากาศบ้านนอกสมัยนั้นพอตะวันตกดินฟ้ามืด ก็จะมีเสียงจิ้งหรีดเลไลร้องกันระงมไปหมด ก็ไม่ค่อยจะมีใครอยากจะออกจากบ้านแล้วครับตอนนั้น ชีวิตในวัยเด็กของเคนและเพื่อนๆก็ดำเนินไปตามปกติเหมือนที่เคยเป็น จนกระทั่งวันหนึ่งครับ คุณเคนเล่าว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันหยุดคุณเคนและเพื่อนๆก็ชวนกันไปเล่นตามไร่ตามทุ่งนาเหมือนเช่นปกติครับ พอตกเย็นก็เริ่มที่จะเหนื่อยก็เลยชวนกันกลับบ้าน แต่ว่าในระหว่างทางกลับบ้านครับ มีเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าต่อนะครับ ต่อเนี่ยก็เอ่ยขึ้นมาว่า เฮ้ยนี่เพิ่งจะ4 โมงเย็นเองพวกเราไปเล่นกันต่อที่โรงเรียนเอาเปล่า แต่ว่านาทีครับก็พูดขึ้นมาว่า แม่เราไม่ให้กลับบ้านเย็นมากอ่ะเดี๋ยวแม่เป็นห่วงเรากลัวแม่ดุอ่ะ ต่อก็เลยพูดขึ้นมาต่อครับว่าแม่เอานะไปเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยกลับบ้านพร้อมกัน นาทีครับก็นิ่งไปสักพักหนึ่งก็บอกว่า ก็ได้ก็ได้แต่อย่าให้มืดนักนะ ทุกคนครับก็เลยตกลงไปเล่นกันต่อที่โรงเรียน พอไปถึงครับ ก็กำลังประชุมกันว่าเอ๊ะจะเล่นอะไรดี ในระหว่างนั้นครับคุณเคนเกิดปวดท้องปัสสาวะครับก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำของโรงเรียนโดยที่ชวนนาทีเนี่ยมาเป็นเพื่อนด้วย ระหว่างขากลับนั้นก็เดินมาเจอกับคุณลุงพานลงที่ดูแลโรงเรียนครับ เดินสวนกับแกพอดี ลุงคนนี้มีชื่อว่าลุงหล่อครับ ระหว่างที่เดินสวนกันนั้นลุงหล่อก็ยิ้มให้กับเด็กทั้งคู่ นาทีก็สงสัยครับก็เลยถามคุณเคนว่า แล้วลุงแกยิ้มให้พวกเราทำไมอ่ะ ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะ คุณเคนก็ตอบกลับไปว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะรู้แค่ว่าแกสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอานะอย่าไปถือสาอะไรกันเลย คือปกติแล้วส่วนตัวของคุณเคนครับก็เห็นลุงหล่อเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จะไม่ค่อยกลัวอะไรแกเท่าไหร่ พอเดินกลับไปก็กลับไปรวมกับกลุ่มเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ตกลงกันว่าจะเล่นซ่อนหากัน โดยที่มีข้อกำหนดว่าจะเล่นเฉพาะในบริเวณใต้ถุนโรงเรียนและก็อย่าไปซ่อนไกลเดี๋ยวจะหากันไม่เจอ สุดท้ายก็เริ่มเล่นกันครับ เล่นกันไปได้สักพักหนึ่ง ช่วงสุดท้ายนะครับ ต่อครับต้องกลายเป็นคนหาทุกคนก็เลยวิ่งไปหาที่ซ่อนของแต่ละคนนะครับ คุณเคนเนี่ยมองไปเห็นตู้ล็อกเกอร์ที่ตั้งอยู่ครับในตู้เนี่ยก็ว่างอยู่เลยเลือกที่จะเข้าไปหลบซ่อนอยู่ด้านในแล้วก็ปิดประตูจากด้านในล็อกเกอร์ครับ บรรยากาศตอนนั้นต้องบอกว่าเริ่มเย็นมากแล้วคุณเคนได้แต่ภาวนาว่าขอให้หาเจอเร็วๆเหอะอยากจะกลับบ้านแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว ในระหว่างที่รออยู่ครับช่วงที่คุณเคนเนี่ยกำลังจะเปิดประตูล็อกเกอร์ออกไป คุณเคนก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งครับ กำลังเดินเข้ามาที่ตู้ที่คุณเคนกำลังซ่อนอยู่ โดยที่คุณเคนนั้นกำลังมองลอดผ่านช่องลมของประตูออกไปแต่ก็ไม่สามารถมองเห็นว่าชายคนนั้นเป็นใครนะครับเนื่องจากว่าชายคนนั้นตัวสูงใหญ่มาก และชายคนนั้นก็เริ่มเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูล็อกเกอร์ที่คุณเคนซ่อนอยู่ด้านใน และก็พูดขึ้นมาว่า
เฮ้ย กำลังทำอะไรอยู่อะ
วินาทีนั้นครับคุณเคนบอกว่ากลัวและตกใจมากได้แต่หลับตาปี๋ด้วยความกลัวลืมตาขึ้นมาอีกครั้งผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้วครับ คุณเคนพยายามที่จะเปิดประตูล็อกเกอร์ออกแต่ว่าประตูตอนนี้ถูกล็อกจากด้านนอกครับ คุณเคนจึงพยายามที่จะเรียกหาให้เพื่อนมาช่วยพร้อมกับเรียกชื่อเพื่อนๆทุกคนแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับ คุณเคนจึงใช้ตัวกระแทกประตูอย่างแรงครับจากด้านในจนประตูนั้นหลุดออกมาแล้วก็รีบวิ่งออกจากบริเวณนั้นด้วยความกลัวสติแตก พยายามมองหาเพื่อนๆแต่ก็ไม่เจอใครครับ ยืนคุมสติอยู่พักหนึ่งก็เห็นต่อกับตองครับ วิ่งหน้าตาตื่นมาเลยครับแล้วก็ถามว่าไปซ่อนที่ไหนมาเนี่ยหากันแทบตายเลยนึกว่ากลับบ้านกลับนาทีไปแล้วเนี่ย คุณเคนก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่าให้ฟังที่บ้านแล้วกันนะเอ้าแล้วยังหานาทีไม่เจออีกเหรอ ต๋องก็เลยตอบกลับมาว่าเห็นเดินไปด้วยกันนึกว่าไปซ่อนด้วยกันซะอีก คุณเคนก็เลยบอกครับว่าตอนแรกเนี่ยก็เดินตามหลังมาอยู่ดีๆนั่นแหละแต่หันไปอีกทีนึงนาทีก็หายไปแล้วณเวลานั้นครับท้องฟ้าเริ่มมืดลงแล้วบรรยากาศก็เริ่มที่จะเงียบสงัด ทุกคนก็เลยแยกย้ายกันไปหาอีกครั้ง แต่ก็ไม่เคยเจอนาทีเลยครับ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ก็เลยได้แต่คิดว่านาทีเนี่ยอาจจะกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ได้ ในใจของเคนครับคิดแบบนั้น ก็เลยบอกทุกคนว่าลองไปหาที่บ้านกันดูก่อนจะดีกว่าไหมเห็นนาทีบอกว่ากลับบ้านมืดไม่ได้นี่ ทุกคนก็เลยตัดสินใจมุ่งไปที่บ้านของนาทีครับ ระหว่างทางไปบ้านของนาทีนั้นสองข้างทางเป็นป่าต้นตาลสูงๆและก็หนาทึบมาก ในยุคนั้นครับยังไม่มีไฟฟ้านะฮะยังมีแค่ไฟฟ้าตามบ้านเรือนแต่ตามท้องถนนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ยิ่งเข้าไปลึกทางก็ยิ่งเปลี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆครับต่องก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเรากลับกันเถอะกูกลัวว่ะ ในใจเคนครับตอนนั้นได้แต่ภาวนาขอให้ไปถึงบ้านของนาทีเร็วๆอีกใจหนึ่งก็ยังคงคิดถึงเรื่องที่เจอมาตอนเย็น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากันแน่ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร และทำไมลุงหล่อแกถึงยิ้มให้กับเคนและนาทีแบบนั้น แล้วเพื่อนทั้งกลุ่มก็ขี่จักรยานไปจนถึงหน้าบ้านของนาทีครับ เห็นแม่ของนาทีเนี่ยยืนรออยู่หน้าบ้าน คุณเคนจึงเดินเข้าไปถามกับคุณแม่ครับว่า คุณแม่ครับ นาทีกลับมาถึงบ้านแล้วหรือยังครับ คุณแม่ก็ทำหน้าตกใจครับแล้วก็ถามกลับมาว่า
เอ้า แล้วนาทีไม่ได้ไปเล่นกับพวกเธอเหรอ
คุณเคนกับเพื่อนๆก็ยืนอ้ำอึ้งกันอยู่พักหนึ่งครับก็เลยตัดสินใจบอกกับแม่ของนาทีว่า นาทีหายตัวไประหว่างที่ทุกคนกำลังเล่นกันอยู่ครับ คุณแม่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเลยครับรีบไปตามผู้ใหญ่บ้านเพื่อนำชาวบ้านในละแวกนั้นช่วยกันออกหา เวลาก็เริ่มดึกลงทุกทีครับสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดตกลงแล้วนาทีตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ เมื่อชาวบ้านที่จะออกตามหานาทีพร้อมกันนะฮะทุกคนจึงมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนทันทีและก็ต่างแยกย้ายกันออกตามหาอย่างเต็มที่ อยู่ๆครับฝนนั้นก็ตกโปรยปลายลงมา ทำให้การตามหานาทีนั้นยากขึ้นไปอีก ระหว่างที่ทุกคนกำลังหานาทีกันอยู่นั้นหางตาของคุณเคนครับเหลือบไปเห็นลุงหล่อ ซึ่งลุงหล่อแกเนี่ยเดินตากฝนเข้ามาหาคุณเคนและเพื่อนๆคุณเคนจึงถามแกว่าลุง ลุงเห็นเพื่อนผมไหมอะ ลุงหล่อครับค่อยๆหันหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้กับคุณเคน ในมือนั้นกำบางสิ่งเอาไว้ แน่น แน่นถึงขนาดมือสั่นเลยครับและแกก็พูดออกมาลอยๆว่า <laughs> พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก คุณเคนได้ยินแบบนั้นครับก็ขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับในใจก็ได้แต่คิดว่าแกอาจจะเสียสติจนพูดไม่รู้เรื่อง และสายฝนก็เริ่มที่จะเบาบางลงขึ้นเรื่อยๆครับพร้อมกับความหวังที่เหลือน้อยเต็มที และสิ่งที่ทำให้เคนนั้นหดหู่มากขึ้นไปอีกก็คือภาพของคุณแม่ของนาทีครับที่ร้องไห้เหมือนคนเป็นบ้าเลยครับตะโกนเรียกชื่อลูกจนเสียงแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ก็น่าจะเชื่อคำพูดของนาทีว่า เรากลับบ้านกันเถอะเรากลับบ้านเย็นมากไม่ได้เดี๋ยวแม่เราเป็นห่วง แต่แล้วครับจู่ๆก็เหมือนมีอะไรบางอย่างดลใจให้คุณเคนนึกถึงบ้านหลังหนึ่งครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของคุณครูที่อยู่ในสวนมะม่วงหลังโรงเรียน บ้านพักหลังนี้ถูกปิดตายมานานตั้งแต่รุ่นพ่อของคุณเคนยังเรียนอยู่เลยครับ ครูของคุณเคนเนี่ยก็บอกเสมอว่าห้ามเข้าไปเล่นอะไรแถวนั้นเด็ดขาด ซึ่งคุณเคนก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคุณเคนจึงบอกกับคุณแม่ของนาทีว่าลองให้คนเนี่ยไปตามหาตรงนั้นดูดีไหมเพื่อจะเจอครับ ได้ยินดังนั้นครับพวกผู้ใหญ่บ้านก็พาทุกคนไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อตามหานาทีครับ พอไปถึงเนี่ย บอกเลยครับว่าลักษณะของบ้านเป็นบ้านไม้เก่า2ชั้นประตูนั้นถูกตรึงด้วยโซ่ครับแล้วก็ถูกล็อกด้วยแม่กุญแจโบราณลูกใหญ่มาก เวลาตอนนั้นน่าจะสักประมาณ4 ทุ่มได้ อากาศนั้นเย็นเยือกครับ บรรยากาศรอบด้านเนี่ยเงียบสงัด มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดมิด ทุกคนยืนปรึกษาหารือกันอยู่พักหนึ่งครับ จึงตัดสินใจว่าจะพังประตูบ้านไม้เข้าไป ด้วยความเป็นเด็กเนี่ยคุณเคนได้แค่หวังว่าหลังประตูบานนั้นจะเจอเพื่อนของคุณเคนอยู่ทั้งที่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วไม่นานครับแค่พักเดียวเท่านั้นก็มีคนตะโกนว่าเจอแล้วเจอแล้ว คุณเคนได้ยินถึงกับมือไม้สั่นครับชาวบ้านคนหนึ่งอุ้มตัวนาทีเดินลงมาจากชั้น2ของบันไดครับซึ่งนาทีตอนนั้นเนี่ยเหมือนคนไม่ได้สติ ตามเนื้อตามตัวมีแต่ดินมีแต่โคลนครับแล้วก็มีรอยช้ำตามแขนตามขา เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเขากันแน่นะ หลังจากนั้นครับนาทีก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล คุณเคนก็มีโอกาสไปเยี่ยมนาทีอีกครั้งหนึ่งกับคุณพ่อก่อนที่นาทีจะหายดีเนี่ยก็มีคำถามที่คุณเคนสงสัยมากว่าคืนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับนาทีกันแน่ ก็เลยถามออกไปครับว่าคืนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมถึงไปอยู่ในบ้านหลังนั้นได้ และนี่ครับคือเรื่องราวจากปากของนาทีนะครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังเล่นซ่อนแอบซ่อนหากันอยู่นั้นมีเด็กคนหนึ่งครับชวนนาทีไปเล่นด้วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกครับที่จะมีเด็กมาเล่นคนเดียวในเวลานั้น เด็กแปลกหน้าคนนั้นจูงมือของนาทีครับตรงไปที่บ้านพักหลังนั้นด้วยอาการเบลอๆแล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้าน นาทีเห็นว่ามันเริ่มแปลกๆก็เลยขอตัวกลับแต่ว่าเด็กคนนั้นไม่ยอมให้กลับครับ ตัวของนาทีเองพยายามที่จะวิ่งออกไปเปิดประตูหน้าบ้านแต่ว่าอยู่ๆครับประตูนั้นกลับกลายเป็นว่าถูกล็อกจากด้านนอกไปแล้ว พักเดียวครับก็มีมือสีดำครับโผล่ออกมาจากด้านหลังของนาทีแล้วก็ดึงนาทีเข้าไปในห้อง นาทีพยายามดิ้นสุดแรงแต่ก็ไม่สามารถสู้แรงนั้นได้ครับจนรู้สึกว่าวูบแล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นมีคนมาช่วยแล้ว ตอนนั้นนาทีครับเล่ามาด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆหลังจากนั้นครับคุณเคนก็ย้ายไปอยู่กับคุณแม่ที่อยุธยาส่วนนาทีก็ย้ายไปเรียนที่อื่น และประวัติเดิมของบ้านพักครูหลังนี้ก็ถูกเฉลยออกมาครับว่า บ้านหลังนี้ครับเคยมีคุณครูใหญ่ท่านหนึ่งมาพักอาศัยอยู่กับครอบครัวและมีลูกชายอยู่หนึ่งคน เนื่องจากท่านเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าครับก็ชอบทะเลาะตบตีภรรยาอยู่เป็นประจำจึงทำให้ลูกของเขาเนี่ยมีปมด้อยตั้งแต่เกิด ต่อมาไม่นานครับก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เนื่องด้วยวันนั้นเนี่ยครูใหญ่คงจะดื่มสุราเข้าไปอย่างมาก ประกอบกับทะเลาะกับภรรยาครับจึงเกิดความเครียดใช้อาวุธปืนยิงกรอกปากภรรยาและลูกของตัวเองด้วย และคุณครูก็จัดการผูกคอตายตามไปอีกต่างหากครับ แต่เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นคนร่างใหญ่จึงทำให้เชือกที่ผูกนั้นขาดออกมา ท่านจึงตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่ขมับของตัวเองจนเสียชีวิต และเมื่อคดีนั้นจบลงบ้านหลังนี้ก็ถูกปิดตาย ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง ต่อมาภายหลังก็ทราบว่า ลุงหล่อครับลุงพานโลงเนี่ย แกเสียชีวิตเพราะไปผูกคอตายที่บ้านหลังนั้น กว่าจะมีคนไปเจอก็หลายวันแล้ว จนศพเนี่ยเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว โดยที่ในมือของลุงหล่อเนี่ยยังกำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ นั่นคือสร้อยพระครับ หลังจากตำรวจทำคดีเสร็จปุ๊บเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ถูกรื้อถอนออกไป ปัจจุบันนี้โรงเรียนนี้ยังคงเปิดสอนอยู่ครับและเรื่องเล่าก็ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา เรื่องราวความหลอนของคุณเคนก็จบเพียงเท่านี้ครับ